ไม้เด็ดเมียสาวสามีไม่ทำการบ้าน เรื่องมีอยู่ว่า สามีกับภรรยาคู่หนึ่ง หลังจากทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายปีแล้ว ทั้งสองว่างเว้นจากการทำการบ้านมาได้สักพักแล้ว ในคืนหนึ่ง ภรรยาต้องการอยากให้สามีทำการบ้าน เธอจึงทำทีมานอนเบียดสามีของตนเอง แต่ปรากฏว่า สามีกลับทำตัวเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนที่สอง ภรรยาจึงเปลี่ยนแผนการใหม่ เธอใส่ชุดนอนบางๆ เพื่อยั่วยวนสามีอย่างเต็มที่ ก่อนจะเข้ามานอนเบียดสามีตามเดิม แต่ก็ยังไม่ได้ผล สามียังทำเหมือนเดิม เขายังนอนบนเตียงเฉยๆ เหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ในคืนที่สาม ภรรยาจึงปล่อยไม้เด็ดหวังพิชิตใจสามีให้ได้ เพราะที่ผ่านมา วิธีนี้ไม่เคยพลาดมาก่อน หลังจากเธออาบน้ำเสร็จ เธอไม่ใส่อะไรเลย ภรรยามานอนเบียดสามีเหมือนเดิม เธอได้แต่คิดในใจว่า งานนี้เธอไม่รอดแน่ แต่ปรากฏว่า สามีของเธอก็ยังทำเฉยๆ ไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้น สร้างความหงุดหงิด และไม่พอใจให้กับศรีภรรยาอย่างมาก ที่สามีของเธอไม่ยอมทำการบ้านสักที ในคืนที่สี่ ภรรยาใส่ชุดดำเข้ามานอน พร้อมใบหน้าไม่สบอารมณ์มากนัก สามีจึงถามภรรยาด้วยความสงสัยว่า เธอใส่ชุดดำมานอนทำไม มันจะเป็นรางไม่ดี ภรรยาจึงตอบออกไปด้วยความโมโหว่า กูใส่มาไว้ทุกข์ให้นกเขา เพราะมันตายมาหลายวันแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวด Channel ด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ